สวัสดีครับ ผมลอย ชุนพงษ์ทอง วันนี้จะมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับหญ้าหวาน ที่หลายคนเข้าใจผิดว่ามันเป็นของดี เป็นของที่ใช้แทนน้ำตาลได้อย่างปลอดภัย อย่างที่ผมเคยบอก น้ำตาลทราย น้ำตาลจากผลไม้และแป้งเนี่ย มันไปกระตุ้นการหลั่งของอินซูลิน และมันก็ขัดขวางการใช้ไขมันที่เราสะสมไว้ ก็หมายความว่าถ้าเกิดคุณกินน้ำตาลหรือแป้งเยอะๆ ไขมันที่คุณสะสมอยู่ในร่างกายก็ไม่เอาออกมาใช้ นอกจากนี้มันยังเก็บเป็นไขมันด้วย ถ้าเกิดคุณกินมากเกินไป และมนุษย์ยุคปัจจุบันนั้นมีแนวโน้มที่จะกินมากเกินไป นอกจากกินมากแล้วยังกินบ่อยด้วย ไอ้การที่กินบ่อยนั้นมันทำให้อินซูลินหลั่งบ่อย อินซูลินหลั่งบ่อยมันเป็นสาเหตุที่ทำให้อินซูลินด้านไม่มีประสิทธิภาพ ถ้าไม่มีประสิทธิภาพเยอะ ผลที่ตามมาก็คือกลูโคสในเลือดมันจะสูงขึ้น ที่เรียกว่าเบาหวาน และแม้ว่าคุณไม่ได้เป็นเบาหวาน แต่ว่าประสิทธิภาพของอินซูลินต่ำนั้นก็ไม่ดีต่อสุขภาพ มันเป็นสาเหตุที่ทำให้โรคต่างๆตามมา และในบรรดาน้ำตาลที่เลวที่สุดก็คือฟรุกโตสที่มาจากผลไม้คือผลไม้เนี่ยมันมีข้อดีและข้อเสียในตัวมันนะ แต่ถ้าเกิดคุณกินไอ้ผลไม้ที่มันมีรสหวานมาก มีน้ำตาลเยอะ มันจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดี น้ำตาลเทียมที่ผลิตในห้องแลบมันมีหลายชนิด ซัคคารีน แอสปาร์แตมเนี่ยเป็นชื่อที่เราคุ้นเคย นอกจากนี้เราก็คุ้นเคยกับยี่ห้อของน้ำตาลเทียม ยี่ห้อต่างๆมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเอง น้ำตาลเทียมเราเคยเข้าใจว่ามันดี เพราะว่ามันไม่กระตุ้นอินซูลินให้หลั่งออกมา แต่พบว่าคนที่กินน้ำตาลเทียมพวกนี้กลับมีน้ำหนักเพิ่ม และที่มันแรงไปกว่านั้นก็คือพบเนื้องอกในสมองมากกว่าคนที่ไม่กิน รวมถึงมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะก็เกี่ยวข้องกันด้วยสิ่งที่คนไม่คาดคิดมาก่อนก็คือมันไปฆ่าแบคทีเรียในลำไส้ และนี่คือเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญที่สุด เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟัง เรื่องของกึ๋น กึ๋นเนี่ยมันคือกระเพาะของสัตว์ปีก ในภาษาไทยก็อาจจะหมายถึงสมองที่เรียกว่าใช้กึ๋น คุณอาจไม่ทราบมาก่อนว่ามนุษย์เนี่ยเรามีเซลล์ เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ ในร่างกายที่ประกอบด้วยแบคทีเรีย ที่เรียกว่าไมโครไบโอตา และส่วนมากมันก็อาศัยอยู่ในลำไส้ของคุณ บางส่วนก็อาศัยอยู่ในสมองของคุณ แบคทีเรียเหล่านี้มันคือสมองอันที่สองของคุณเลย คุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม แต่ว่าแบคทีเรียเหล่านี้มันสามารถสั่งคุณได้โดยผ่านฮอร์โมนต่างๆ ทั้งอารมณ์ ความคิด ความอยาก เพราะว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณอยู่ร่วมกับแบคทีเรียที่มีจำนวนมากกว่าเซลล์ในร่างกายของคุณ เป็นสิบเท่า ขอย้ำว่าเป็นสิบเท่า แต่ว่าแบคทีเรียเหล่านี้มันมีขนาดเล็กมาก เซลล์ของมันมีขนาดเล็กมากกว่าเซลล์ในร่างกายของมนุษย์ และจำนวนของมันนั้นเป็น trillion ไม่ใช่ billion ก็คือจำนวนของมันระดับล้านล้านเซลล์ ผมอยากจะบอกว่าเพื่อนแท้ของคุณเนี่ยก็คือแบคทีเรียนี่แหละ ที่เรียกว่าไมโครไบโอตา มันมีอยู่ทั้งในลำไส้และพบเมื่อเร็วๆนี้ว่ามันอยู่ในสมองด้วย คุณจะแข็งแรง จะปลอดโรค จะหัวไว จะมีอารมณ์ดี ไม่เป็นมะเร็ง มีอายุยืนหรือไม่ขึ้นอยู่กับเพื่อนแท้ของคุณ ขึ้นอยู่กับแบคทีเรียเหล่านี้ และแต่ละคนเลี้ยงแบคทีเรียไม่เหมือนกัน สปีชีส์ในแบคทีเรียของคุณกับของผม บางส่วนเหมือนกัน บางส่วนไม่เหมือนกัน และแบคทีเรียพวกนี้มันมีพวกที่ดีและเลว ยิ่งคุณมีตัวดีมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งดีมากเท่านั้น แต่ว่าอาหารของมนุษย์ในยุคใหม่ ที่กินของทอด ของผัดไฟแรง ของย่าง มันทำให้มีตัวเลวๆเพิ่มขึ้น และตัวดีมันลดลง เอาละ ทีนี้มาถึงหญ้าหวาน สตีเวีย ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นพืชพื้นเมืองของบราซิล ไม่ใช่ของไทย แม้ว่าเราจะแปลงชื่อมาเป็นของไทย แต่ว่ามันไม่ใช่ของไทย เหมือนกับยางพาราอย่างเงี้ย มันเป็นพืชจากอเมริกาใต้ สตีเวียมีความหวานมากกว่าน้ำตาล สามร้อย เท่า และถ้าเกิดคุณถามคุณหมอที่อายุมากหรือนักโภชนาการที่มีอายุมากหน่อย เขาก็จะบอกเหมือนกันว่ามันดีกว่าน้ำตาลเทียม เพราะมันมาจากธรรมชาติ มันก็เหมือนผงชูรสนี่แหละ ผงชูรสมาจากธรรมชาติไหม มันก็มาจากธรรมชาติ โมโนโซเดียมกลูตาเมต เอ็ม เอส จี ที่พูดกัน เป็นลักษณะของเกลือชนิดหนึ่ง ได้จากธรรมชาติ แต่จะดีหรือเปล่าผมไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้ ในคลิปนี้จะพูดถึงหญ้าหวาน สิ่งที่เราพบเนี่ยก็คือมันก็ทำลายแบคทีเรียในลำไส้ เช่นเดียวกับน้ำตาลเทียมอื่นๆ ประเด็นสำคัญก็คือแบคทีเรียพอมันได้รับสารที่มีความหวานแล้ว มันก็เข้าใจว่าเป็นน้ำตาล มันก็เตรียมที่จะย่อย แต่ว่าพอย่อยแล้วมันย่อยไม่ได้ พอย่อยไม่ได้มันก็ตาย คือย่อยแล้วมันไม่ได้พลังงานออกมา มันก็สูญพันธุ์ มันก็ตายกัน พอมันตายแล้วเนี่ย มันส่งสัญญาณไปที่สมอง มันอยากได้น้ำตาลจริง มันอยากให้คุณกินเยอะๆ เพื่อทดแทนไอ้พลังงานที่มันไม่ได้ มันก็เลยเป็นเหตุให้คุณหิว เพราะฉะนั้นคุณลองกินหญ้าหวานเยอะๆก็ได้ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณหิวมากกว่าปกติ เพราะเพื่อนแท้ของคุณมันไม่ชอบ ยิ่งกินน้ำตาลเทียม รวมถึงหญ้าหวานมากเท่าไหร่ คุณก็จะหิวเร็วมากเท่านั้น และหิวมากด้วย แบคทีเรียในลำไส้ของคุณเพื่อนแท้ของคุณมันไม่ชอบ แล้วมันก็ตาย มันก็ส่งสัญญาณมาบอกว่าให้กินเยอะๆ ก็คือกินอย่างอื่นนะให้กินเยอะๆ เพื่อที่มันจะได้สารอาหารที่มันสามารถย่อยได้ และเอาไปใช้ได้จริงๆ อย่าไปหลอกแบคทีเรียของตนเอง อย่าไปหลอกเพื่อนแท้ของตนเอง และนี่คือข้อความที่สำคัญที่สุด สิ่งที่คุณสามารถช่วยเพื่อนแท้ของคุณได้ ในคลิปนี้ผมจะบอกอย่างคร่าวๆ ก็คือกินแบคทีเรียที่มันมีประโยชน์ อย่างเช่นคิมจิ ข้าวหมักหรือข้าวหมาก โยเกิร์ตแท้ที่มีรสเปรี้ยวๆ สิ่งเหล่านี้เรียกว่าโปรไบโอติก แต่มีสิ่งที่สำคัญกว่าโปรไบโอติกอีก เรียกว่าพรีไบโอติก ก็คือแทนที่จะไปเพิ่มแบคทีเรียให้มัน ก็เอาอาหารดีๆที่มันชอบอ่ะ ส่งให้มันเลย อาหารที่มันชอบก็คือพวกกาก พวกเส้นใย พวกผักที่มีเส้นใยเยอะๆเนี่ยมันชอบ ส่งพวกนี้ไปให้มันกิน รวมถึงไขมันด้วยมันก็ชอบ นอกจากนี้ยังมีสิ่งที่สำคัญกว่าสองอย่างที่ผมพูดถึง ก็คือสำคัญกว่าโปรไบโอติกและพรีไบโอติก นั่นคือคือการอดอาหาร การที่ให้มันพักบ้าง จะพัก สิบสอง ชั่วโมงก็ยังดี แต่ถ้าพักได้นานกว่านั้น มันก็ชอบ ไม่ต้องส่งอาหารมาบ่อย แต่ส่งมาก็คือส่งมาเยอะๆหน่อย แต่ไม่ต้องบ่อยมาก ก็สอดคล้องกับเรื่องของอินซูลิน และเป็นสิ่งที่ผมบอกตลอดเวลาแทบจะทุกคลิป ผมอยากให้คุณกินให้เยอะ แต่ว่ากินน้อยมื้อ คือแต่ละมื้อเนี่ยกินให้อิ่ม แต่กินจำนวนน้อยมื้อ และมีเวลาให้ร่างกายเอาไขมันที่สะสมเนี่ยออกมาใช้ บทสรุปของการกินน้ำตาลเทียม น้ำตาลที่ไม่ใช่ของแท้ น้ำตาลที่มีแต่ความหวานแต่ไม่มีพลังงาน ก็คือมันทำให้คุณหิว กินมากขึ้นในมื้อถัดไป เอาละครับ คลิปนี้มาตอบคำถามว่าทำไมหญ้าหวานมันถึงเลวกว่าน้ำตาลทราย เพราะว่ามันทำให้คุณกินเยอะ และมันไปฆ่าเพื่อนแท้ของคุณ เพื่อนแท้ที่จะทำให้คุณสมองดี มีอายุยืน ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ ผมมีคลิปก่อนหน้านี้ ถ้าเกิดคุณชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก ผมอยากให้ย้อนดูทุกคลิป จะได้รู้เบสิกว่าผมกำลังพูดถึงอะไร และถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปก็กด subscribe กดกระดิ่งให้เตือน สำหรับผู้ที่ต้องการติดตามทาง Facebook ก็ค้นกลุ่มที่ชื่อว่ากินน้อยอิ่มนาน ถ้าต้องการดูคลิปอื่นก็กดไปที่โลโก้ที่เห็นเนี่ย มันก็จะโผล่หน้านี้ออกมา ในหน้านี้ให้คลิกแท็บที่เห็นอยู่ เขียนว่า playlist ใน playlist มันก็มีชุดต่างๆมากมายหลายสิบชุด และหนึ่งในนั้นที่คุณสนใจอยู่ในขณะเนี้ย ในนั้นก็จะมีการวิเคราะห์ข่าว มีคลิปที่ผมสอนภาษาไทย ภาษาอังกฤษ สอนดาราศาสตร์ สอนคณิตศาสตร์ สอนเศรษฐศาสตร์ มีหลายสิบชุดที่อยู่ในนั้น คุณคลิกเอาชุดที่คุณชอบ เมื่อคลิกได้แล้ว รู้ว่าสนใจชุดไหนแล้ว คุณก็กดที่เขียนว่า View Full Playlist ทีนี้คุณก็จะเห็นคลิปมากมายก่ายกองในแต่ละชุด และในแต่ละชุดนั้นผมอยากให้คุณดูคลิปตั้งแต่อันดับต้นๆก่อน นะมันเป็นพื้นฐานในการดู episode ต่อไป สำหรับคลิปที่ชื่อว่าพุทธธรรมนั้น ผมสอน สิบแปด ชุดที่เผยแพร่ทางสาธารณะ และที่เหลือไม่เผยแพร่ เพราะมันจะสร้างความขัดแย้ง การแบ่งฝักแบ่งฝ่ายได้ ผมก็เลยสงวนเฉพาะผู้ที่เป็นสมาชิกเท่านั้น และวิธีสมัครสมาชิกคุณก็กดปุ่มจอยที่เห็นอยู่ข้างล่างนี้ และบางครั้งผมไม่ทำเป็นคลิป ผมแสดงความเห็นคุณก็เข้าไปดูได้ในกลุ่ม Facebook ที่ชื่อว่าพุทธเชิงวิทย์ เป็นการสนทนากันสำหรับสมาชิกที่สนใจพุทธธรรม แต่ว่าในเชิงวิทยาศาสตร์ในเชิงที่มีเหตุผล ไม่ใช่เชิงไสยศาสตร์ เพราะฉะนั้นคนที่เชื่อเรื่องงมงายเนี่ยไม่ควรจะเข้ากลุ่มนี้ กลุ่มนี้ไม่เหมาะสำหรับคุณที่เชื่อเรื่องที่ไม่เป็นวิทยาศาสตร์ ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ